สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนทุกคน
พ่อบ้านพาเที่ยว เที่ยว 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 เที่ยว
มาทางนี้
ลองไว้ชื่อ
สราวุธครับผม
นะคะ ขอบัตรประชาชน
ว่ายน้ำไปเลย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปถ่ายวิวตรงนู้น มันสวยมากครับ <laughs> แบตกล้องจะหมด ก็รีบไปรีบมาครับ เดี๋ยวแบตกล้องหมดไม่ทันการครับ
ถ่ายเลย